ค่ะวันนี้เราจะมาทำข้าวผัดกุนเชียงกันนะคะ ค่ะ วันนี้เราก็เตรียมข้าวหอมมะลิค่ะ ข้าวหอมมะลิสองถ้วยค่ะ เราจะได้สองจานนะคะ ไข่ไก่สามฟอง เนยค่ะ เนยประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสกับพริกไทยป่น แล้วก็มีกุนเชียงหนึ่งแท่ง มีแครอทนิดหน่อย มีกระเทียมสับ มีต้นหอมซอย ซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาล น้ำปลา ค่ะ เราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่เนยลงไปก่อนนะคะ ค่ะ พอเนยละลายดีแล้วเราก็ใส่กุนเชียงลงไปค่ะ เราจะเปิดไฟอ่อนๆค่ะ เพื่อให้กุนเชียงสุกก่อนนะคะ ค่ะ พอกุนเชียงสุกแล้วเราก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ค่ะ พอกระเทียมเหลืองดีแล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปเลยนะคะ เราใช้ข้าวหอมมะลิค่ะ เราก็จะหุงให้สวยๆหน่อยนะคะ ค่ะ เราใช้ใส่แครอทหั่นฝอยลงไปนะคะ หั่นลูกเต๋าฝอยๆค่ะ แล้วก็ปรุงด้วยซอสปรุงรสค่ะ ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้มันเป็นข้าวเย็นนะคะ มันก็จะเป็นก้อนหน่อย ถ้าข้าวร้อนหุงใหม่ๆก็จะผัดง่ายกว่านี้หน่อยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกไทยป่นกับผงปรุงรสอย่างละหนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ต้นหอมซอยลงไปนะคะ ค่ะ เท่านี้ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้าวผัดกุนเชียงค่ะ